สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถป๊อปนะที่จะ เอามาพูดคุยกันนะครับแล้วก็ จะ มาชวนแลกนะ ใครที่มีรถอะไรสามารถที่จะมาแลกได้นะครับ สำหรับรถป๊อปคันนี้นะ หรือถ้าเกิดใครอยากจะซื้อก็ สามารถ โทรมาพูดคุยต่อรองราคาได้นะครับราคาจะทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนะครับ รถป๊อปรุ่นนี้นะครับก็ได้มาสภาพอย่างนี้เลยนะ เครื่องรุ่นนี้เป็นเครื่อง4จังหวะนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น Honda Dio af62 นะครับเครื่องยนต์4จังหวะ 50cc นะ ซึ่งรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงเครื่องครับ รุ่นนี้นะต้องบอกไว้ก่อนว่า เราไม่ต้องเติมออโต้ลูกนะไม่ต้องไปผสมถังนะครับก็คือเติมน้ำมันเบนซิน9195ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นระบบคาร์บูเรเตอร์นะครับ ดูสภาพโครงนะโครงเนี่ย สภาพโครงยังสวยอยู่เลยนะแต่ว่าชุดสีไม่มีนะครับ ชุดไฟอะไรก็อยู่ครบปกตินะขาดแค่ชุดสีอย่างเดียวนะ คันนี้ผมขายราคาหลักพันนะครับราคากระทิงเอาไว้ด้านล่างนะ ผมเห็นมีคนขายนะ search ใน Google นะเห็นขายอยู่ 20,000 ว่า แต่ผมขายไม่ถึงหรอกครับขายแค่หลักพัน ชุดสีผมก็ถามมาแล้วนะครับราคา 3,000 กว่าบาทนะ พอดีผมไม่มีเวลาเก็บนะครับเพราะว่างานผมยุ่งนะผมทำดอกไม้อยู่ครับ ก็งานเยอะนะช่วงนี้พอดีมีเวลาก็เลยอยากจะมาชวนแลกกันนะเพื่อใครแบบมีเวลาจะเอาไปปั้นต่อหรือยังไงนะก็ ตัดสินใจดูครับ ข้างในให้ดูคาบูนะ ก็ดูเป็นคาบูเดิมนะครับ แต่กองเขาไม่ได้ให้มานะเราก็ใส่กองเปลือยไปก็ได้ไม่เป็นไร นะครับดูท่อเธอเนี่ยฮะ เดี๋ยวถ่ายคลิปที่ติดเครื่องให้ฟังเนี่ยให้ดูตรงนี้กันก่อน นี่ดูเรือนไม้สวยมากเลยนะครับ แล้วสติกเกอร์เนี่ยฮะ ชาญี่ปุ่นนะ ก็ยังอยู่นะครับ ให้ดูภายในเบาะ คว้างนะใส่หมวกกันน็อกได้เลยนะครับอันนี้คว้างมากเลยนะ ตรงนี้เป็นที่ใส่น้ำมันนะครับ ถังใส่ๆเลยนะดูข้างใน ขาดแค่ชุดซี่นะครับ พอดีผมมี รถอยู่ ในบ้านอีกนะไม่มีเวลาเก็บงานนะครับก็เลยว่าเพื่อมีใครมีรถอะไรอยากจะมาแลกเลยครับมาซื้อก็ สามารถต่อรองราคากันได้นะ สุดรถดีนะครับ ดูโช้คยังดีนะไม่มีโรคมีซึมไม่ตรงนี้มันขาดอะ หาซื้อได้ใน Lazada นะ100 กว่าบาทผมเห็นนะครับอย่างเงี้ย มีค่ายนะตัวเนี้ย นะครับ ตัวนี้เป็นดัมเบรกนะ ตัวนี้มีคอมไบเบรกนะครับ แต่ถ่ายดูฝั่งนู้น นะครับตัวนี้คือคอมไบเบรกนะ ถ้าเราเบรกล่างเนี้ย ถ้าเราเบรกล่างเบรกหน้ามันจะเบรกด้วยนะกระจายแรงเบรกนะครับตัวนี้ เลยนะฮะ เราเบรกได้ทางหน้าทางล่างนะปกตินะครับ นี่ เครื่องยนต์4จังหวะนะครับประหยัดน้ำมันนะไม่ต้องผสมถังนะครับ ไม่ต้องเติมออโต้ลุกนะ ใครมีรถอะไรก็มาแลกกับผมได้นะครับผมไม่มีเวลาเก็บงานนะครับ นะฮะ มันยังมีคันหนึ่งนะพอดีผมสั่ง Dio ไปนะครับอันนั้นก็จะแต่งแรงเลยอีกคันหนึ่งเข้ามา ซึ่งคันนั้นมันก็ แรงพร้อมขี่เลยนะครับอันนั้นชุดซี่ครบนะก็เลยไม่มีเวลาเก็บนะครับ แล้วก็อยู่ในบ้านนี้อีกคันหนึ่งนะชิปปี้นี่นะ ชิปปี้เดี๋ยวถ้าเกิดทำเสร็จไงเดี๋ยวก็จะมาลง รีวิวให้ดูกันอีกทีนึงนะครับส่วน DT ก็อยู่ที่บ้านเนี่ยเดี๋ยวถ้าคลิปต่อไปผมจะทำเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะพอดีผมไปผ่าเครื่องแล้วก็ฟิตเครื่องมาใหม่นะครับ จะมาพูดรายละเอียดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ DT ที่ทำลงไปว่า ใช้งบไปเท่าไหร่นะ แล้วก็ยังมีบอสอีกคันหนึ่งก็เดี๋ยวว่างๆจะมาทำคลิปให้ดูกันครับ ก็ ใครมีรถอะไรมาแลกก็ทักมาได้นะครับเบอร์โทรทิ้งเอาไว้นะส่วนราคาที่ผมทิ้งเอาไว้ใครจะต่อรองราคายังไงก็ โทรมาพูดคุยได้ครับ วันนี้ก็จบคลิปเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับเรามาติดเครื่องให้ดูกันนะครับ ไม่ควันนะครับ ไม่ควันนะ ไม่มีควันนะครับ ลองดูนะครับ เครื่องยนต์พร้อมใช้เลยนะครับคันนี้ เดินเบานิ่งๆนะครับ